ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่อง GMM25 ด้วยนะคะ
อย่าห่วงว่าฉันจะเป็นจะตาย
เราเหมือนพี่น้องกันนะเว้ย แล้วตอนนี้ กูกำลังมีปัญหามากที่สุดในชีวิต มีมึงคนเดียวที่ช่วยกูได้ มึงจะช่วยกูใช่ไหมไอ้บอด ใช่ไหมไอ้บอด
เฮียใจเย็นเฮีย เฮียมีเรื่องอะไรเฮียบอกผมดิเฮีย ใจเย็นเฮีย
มึงฟังกูดีๆด้วย มึงฟังกู กูยิงป๋า กูยิงพ่อเราไอ้บอด
เฮีย เฮียขึ้นรถก่อน เฮียขึ้นรถก่อนเดี๋ยวผมขับเอง
ใคร ใคร
นี่บุรพา ป๋าอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ป่าไม่อยู่
พี่เค้กโทรมาบอกว่า จู่ๆ ป๋าก็พลุนพลันออกจากไนท์คลับ แถมไม่ปิดมือถืออีกด้วย นี่ป๋ายังไม่กลับมาอีกเหรอ
ยัง
แล้วป๋าไปไหนได้โทรบอกไว้หรือเปล่า
ไม่มีอะไรอีกไหม ฉันขอทำธุระส่วนตัว
เจิมฉัตรบอกว่าไม่อยู่ที่บ้านอย่างนั้นเหรอ ไล่ชัดชัยอ่ะ ฮะ ไปกินเหล้า ให้มันได้อย่างนี้สิ บุรพา เอ็งไปบอกเจิมฉัตรให้อยู่ที่บ้าน ส่วนตัวเองรีบออกมาหาข้าที่นี่นะ ข้าสังหรณ์ใจว่าจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับไอ้จิวแล้ว แค่นี้นะ จอด
ครับเฮีย
ไปตามพวกเรามาให้หมดทุกคน เราจะออกไปตามหาไอ้จิวด้วยกันไปเร็ว
มาเลยมาเลย
ป๋า
ป๋า เฮียป๋ายังไม่ตายอ่ะเอาไงอ่ะ
ปาก ช่วยกูก่อน เร็ว
ป๋า
ของทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วครับ
เฮียเค้งครับ ผมไปทุกที่ที่ป๋าเคยไปเลยนะครับ แต่ผมหาไม่เจอเลยอะ ครับเฮีย
ข่าวนี้เป็นป่าเลยนะครับคุณชัด ขอตัวก่อนนะครับ เวรกรรมแท้ๆสัตว์โลกย่อมเกิดไปตามกรรม
เฮีย ยกเลิกแผนนี้เถอะนะเฮียพาป๋าไปหาหมอนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นผมรับผิดแทนเฮียเองถ้าใครถามอะไรผมบอกว่าผมกินป๋าเองเฮีย นะพาป๋าไปหาหมอนะ
ไม่ทันแล้วไอ้ปอด มันสายไปแล้ว
เฮีย แต่ป๋ายังไม่ตาย เราจะฆ่าป๋าทั้งเป็นแบบนี้เหรอเฮีย เฮีย ผมกราบเฮีย ป๋าเลี้ยงผมกับเฮียมานะ แล้วเราจะเลยคุณป๋าได้เหรอครับเฮีย ปล่อยป๋าไปนะเฮีย
หุบปากไอ้ปอด
ปล่อยป๋าไปนะเฮีย
หุบปากไอ้ปอด
เฮีย ถึงใครจะว่าเฮียผมชั่วช้าแค่ไหนนะ แต่เรายังมีหัวใจ มีความรู้สึก เรารู้ร้อนรู้หนาว เรายังมีศักดิ์ศรีความเป็นนักเลงของเราอยู่นะเฮีย
หุบปาก
ถ้าเราฆ่าป๋าคืนนี้ เราจะไม่เหลืออะไรเลยนะเฮีย ถ้าเราฆ่าได้แม้กับผู้มีพระคุณอะ เราไม่ก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ ชีวิตเราไม่ก็แค่หมาตัวหนึ่งแล้วนะเฮีย
ปล่อยปอด กูใส่มือปาก
พ่อของเรานะเฮีย พ่อคนที่สองของเรานะเฮีย พ่อของเราทั้งคู่นะเฮีย
ใช่ปอด ป๋าคือพ่อกู ไม่ใช่พ่อคนที่สองด้วยซ้ำ ตั้งแต่เกิดมา กูไม่เคยเจอหน้าพ่อแท้ๆของกูเลย ป๋าคือพ่อคนเดียวของกูไอ้ปอด ป๋า ตั้งแต่ป๋าเลี้ยงผมมา ป๋ารักผมเหมือนลูก ป๋าให้เกียรติผม แต่ผม จะไม่เคยเรียกป๋าว่าพ่อสักครั้ง พ่อครับ ผมรักพ่อนะครับ
เฮีย อ๋อขอโทษ
นี่ปอน ถ้าใครมาถามมึง ให้มึงบอกว่าออกมากินเหล้ากับกู
ครับพี่
แล้วส่วนรถคันนี้ ทิ้งแม่งไว้นี่ก่อน ไว้มีเวลาเมื่อไหร่ มึงเอาไปทำลายทิ้ง
แล้วเราทำไมไม่ทำลายมันสักคืนนี้เลยครับเฮีย
คืนนี้มึงจะบ้าไหมปอน มึงแหกตาดูดิว่าแม่ง มึงจะทำยังไง รถคันเบลอเบล่านะเว้ยระเบิดเหรอ เสียงระเบิดดังถึงโรงพักแน่
แต่ถ้าเราเอามาซ่อนไว้อะ ผมว่าพวกเคียงไงมันต้องมาเจอแน่เฮีย
เจอก็เจอดิวะ แต่ไม่อย่าสืบมาเจอตอนเราอยู่บนรถก็แล้วกัน ไอ้ปอมใจเย็นด้วยมึงใจเย็นมึงเชื่อกู ไว้อีกสัก 2-3 วัน ให้พวกมันเลิกตามหาป๋าก่อน แล้วถึงเวลานั้นมึงเอารถคันนี้ไปแยกชิ้นส่วน แค่นี้ปัญหาจะจบ มึงเชื่อกู มึงเชื่อกูไอ้ปอม
ครับ
หยับไหม
เยี่ยม หมดจด 100% ไม่มีเสียใจสักคนนะ ก็เหมือนกับหมดเสี้ยนหนามสำคัญ <laughs> ถึงเวลาอยู่ดีกินดี อะไร ยังมีปัญหาลงเหลืออีกเหรอ
เรายังไม่รู้เลยนะครับท่าน ว่าใครจะขึ้นเก้าอี้แทนเสียเจริญ
ก็ไหนแกบอกว่า จะดันหลานของมันไงชาติชัยขึ้นมาแทนไม่ใช่เหรอ
เมื่อก่อนผมเคยคิดอย่างนั้น แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนความคิดแล้ว ขนาดลุงแท้ๆของมันมันยังเป่าทิ้งได้ ไอ้คนแบบนี้มันเลี้ยงไม่ได้นะครับท่าน
นั่นก็แปลว่า เราอาจจะมีปัญหาใหม่เกิดขึ้นก็ได้
ผมว่าน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ด้วย เพราะไอ้คนโง่แล้วก็บ้าอย่างไอ้ชัดชัยเนี่ย มันดีแต่ประสานงา ลุยอย่างเดียว ถ้าเผื่อมันก่อเรื่องขึ้นมาตอนที่ท่านกำลังหาเสียงเนี่ย มันจะวอดวายกันหมดนะครับ
ระดมมือเจ๋งๆ เอาไว้เสริมทัพล่วงหน้าสักคน ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะ แกจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปยุ่งด้วยตัวเองไง
ผมเล็งไว้คนหนึ่งแล้วครับ
ไอ้พวกนรกพวกเนี้ยมันเห็นบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปงไงเนี่ยฆ่ากันได้ฆ่ากันดี
โอ้ ช่างมันเถอะ ให้มันปล่อยให้มันกัดกันตายงั้นน่ะดีแล้วจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนมือกฎหมายอย่างเรานะ
เมื่อกี้พูดถึงข่าวอะไรกันอยู่เหรอ
หมวดครับหมวดอ่านข่าวยังครับไอเสี่ยเจริญหัวหน้าแก๊งค้ายาครับโดนเก็บไปแล้วครับ
นี่ยังไม่พบศพมาเลยนะเนี่ยแต่สันนิษฐานว่าคงจะมองเท่งมาแล้วล่ะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าแทนมัน
อ้าวคุณทัศน์ ท่านลองมาแถวนี้เหรอครับ
ไม่ได้มาครับเพลินว่าผมมีเรื่องอยากจะพูดคุยกับหมวดตะวันหน่อย
อ๋อ งั้นเชิญห้องผมเลย
ขอบคุณครับ
พอดีมีเหตุข้างนอกนะผมขอตัวก่อนนะกัน
เชิญครับ น้อง เดี๋ยวขอโอเลี้ยงให้พี่2 แก้วนะ ห้องนั้นนะ เชิญครับ ผมได้ยินจากเพื่อนว่าคุณถูกย้ายมาที่นี่ ไม่อยากจะเชื่อก็เลยขอมาดูด้วยตาตัวเอง ไม่คิดว่ามันจะเป็นความจริง
ผมเป็นแค่ตำรวจเล็กๆคนหนึ่ง คุณจะมาสนใจเรื่องผมทำไม
ผมก็เคยเป็นตำรวจแบบคุณ ผู้หมวด นี่ไง
ภรรยากับลูกคุณ น่ารักดี
ก็คงอย่างนั้นแหละ ตอนนี้เป็นปุ๋ยไปทั้งสองคนละ รู้ไหม ผมรู้สึกถูกชะตากับคุณเนี่ย เพราะว่าคุณเนี่ยทำให้ผมนึกถึงตัวเองในอดีต อาทิตย์หนึ่ง7 วัน นั่งไล่ตะบี้ตะบันจับผู้ร้าย พอทำงานผิดพลาดนิดหนึ่งเนี่ย ก็โดนผู้ใหญ่ด่าเช็ด
ผมว่ามันเป็นเรื่องของระบบงานมากกว่านะ ทุกที่ก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ทุกที่เหรอ แค่โดนเพื่อนร่วมงานเนี่ย โยนขี้ให้บอกว่ารับเงินจากผู้ต้องหา แค่โดนสั่งย้าย แค่กลับไปถึงบ้านเนี่ย ก็พบว่าลูกกับเมีย ถูกเพื่อนของผู้ต้องหาเป็นขโยง ลุมข่มขืนอยู่ ลูกผมเพิ่งอายุ12เองนะ ทุกที่ก็เป็นแบบนี้อ่ะ เก็บไว้กินขนมนะ ผมประทับใจอาชีพตำรวจก็ตรงนี้แหละ เพราะว่าเวลาที่กลับไปถึงบ้านเนี่ย คุณไม่เคยรู้เลยว่าจะเจอกับอะไร เมียมีชู้ ลูกจัดปาร์ตี้อัพยา หรือผู้ร้ายกำลังนั่งรอคุณอยู่ ถือปืน
ผมเสียใจกับคุณด้วยนะครับ แต่ว่าคุณเอาเรื่องเหล่านี้เนี่ย มาบอกผมทำไม
ก็อย่างที่ผมบอกไง คุณทำให้ผมนึกถึงตัวเองในอดีต ผมหมายความว่า ถ้าคุณมีอะไรอยากให้ผมช่วยเนี่ย ผมยินดีช่วยเต็มที่เลยนะ ท่านรองบารมีนิยมคนมีฝีมือแบบคุณ ขอแค่คุณมาร่วมงานกับเรา ผมรับรองว่า คุณไม่ต้องเจอบทเรียนราคาแพงแบบผมหรอก และคุณก็ไม่ต้องเผชิญปัญหาอยู่คนเดียว แบบที่คุณกำลังทำอยู่ เพียงแค่คุณรับปาก
จริงของคุณนะ ที่คุณบอกว่าเราสองคนมีอะไรเหมือนกันหลายอย่าง ผมเชื่อว่าคุณเองต้องเจอกับฝันร้าย ทำให้ต้องผวาตื่นขึ้นมากลางดึก ต้องทนเจ็บปวดกับความผิดพลาดของตัวเองในอดีต และเราสองคน คงอยากหนีจากฝันร้ายนี้ไปสักที แต่ว่าทางเลือกของคุณ มันไม่ใช่ทางเลือกของผม ผมยังมีความหวังอยู่ และผมเชื่อว่าการกระทำของผมนั้นยังมีความหมายต่อคนอื่น
ใคร ประชาชน หรือรุ่นน้องตำรวจอย่างนั้นเหรอ
ทุกคนที่ผมรัก คุณทัศน์ ผมต่อสู้กับความอยุติธรรมมาตลอด ต่อสู้กับผู้นอกกฎหมายมาตลอดเวลา5 ปี เพราะผมยังมีความหวัง ว่าผมต้องชนะ และผมจะไม่ยอมแพ้มัน
ความหวัง ความหวัง
อย่าห่วงว่าฉันจะเป็นจะตาย